สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะออกแบบลายเซ็นสามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะและขอให้คุณโชคดีสมความปรารถนาค่ะดวงการงานเหนื่อยใจกับคนแต่สู้ไม่ถอยคุณขาช่วงระหว่างนี้อารมณ์คุณเองแปรปรวนฮะไม่เกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะคุณขาอารมณ์คุณแปรปรวนคุณขี้น้อยใจคุณนอยช่วงนี้คุณมีความรู้สึกคุณไม่มีความสุขในใจคุณขาแต่คุณอย่าไปโทษคนรอบข้างคุณต้องมาปรับที่ตัวเองฮะมาปรับใจที่ตัวเองมาปรับความรู้สึกตัวเองนะคะแล้วต้องบอกนี้ฮะอะไรปลงได้ให้ปลงคุณขาอย่าไปเอาคำพูดคนเล็กๆน้อยๆรอบข้างเนี่ยมาใส่ใจจนเกิดทุกข์นะคะเพราะงานคุณดีแต่ที่ไม่ดีเพราะใจคุณเองนั่นเองปรับตัวเองแล้วทุกอย่างจะดีค่ะดวงการเงินคุณขาที่ฉันบอกแบบนี้ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณต้องประหยัดนะคะและอดออมค่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ไม่ธรรมดาการใช้จ่ายนะคะแต่พอคุณมาประหยัดปั๊บคนหลายคนอาจจะมองคุณไม่ดีค่ะอุ้ยตายทำไมอะเธอเงินหมดเหรอเธอขาคุณขาทำไมคะเงินในช่วงนี้คุณไม่ได้ใช้เลยเหรอคุณขาคุณอย่าไปฟังเขานะคะคุณต้องเดินหน้าประหยัดและอดออมเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะสุดท้ายที่ผ่านมาคุณใช้ละนาวเลยค่ะคุณดังนั้นอะไรก็ตามลำดับความสำคัญในการใช้เงินให้ดีอะไรจำเป็นจะต้องใช้ก็ใช้อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้คุณคะเพื่อในอนาคตที่ดีโดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะมาถึงเรื่องราวของความรักนะคะคนที่เกิดวันเสาร์โดยเฉพาะคนโสดคุณคะช่วงนี้คุณอะไรล่ะคะคุณคะทำไมอ่ะมีแต่คนมีคู่เนี่ยเข้ามาหาคุณคนที่เขามีคู่อยู่แล้วหรือคนที่เขาพยายามจะแบบบอกว่าฉันเนี่ยเลิกกันแล้วนะแต่เขายังไม่เลิกนะคะคุณขาคุณเช็คดูดีๆไม่งั้นคุณจะกลับกลายเป็นมือที่3คุณขาดังนั้นคนโสดช่วงนี้วิเคราะห์แยกแยะให้ดีว่าเอ๊ะเขามีหรือยังเขายังไงหรือเขาหลอกดาวคุณขาต้องใจร่มๆฮะแล้วที่สำคัญคนโสดช่วงนี้อย่าพึ่งก่อนฮะอย่าพึ่งใจร้อนพิจารณาดีแล้วทุกอย่างจะดีไม่งั้นคุณหนีเสือปะจระเข้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะคุณขาชีวิตความรักในช่วงนี้เฉพาะชีวิตคู่เนี่ยฮะคุณขากลืนไม่เข้าคายไม่ออกรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึกรำคาญรู้สึกทุกเรื่องราวทุกอย่างถูกไหมคะคิดถึงแง่ดีเข้าไว้คุณขาบางทีเนี่ยความรักมันเป็นแบบนี้ละฮะแต่คุณรู้ไหมคะว่าชีวิตคู่ของคุณที่เขาอดทนคุณมาได้แล้วคุณอดทนเข้ามาได้เนี่ยเขาคือคู่ที่ดีที่สุดค่ะปล่อยวางนะคะแล้วก็มองข้อดีเดินต่อแล้วทุกอย่างจะดีในชีวิตคู่มันเป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้นแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยมองความรักในมุมมองที่ดีคิดข้อดีเข้าไว้ค่ะและทุกอย่างจะดีค่ะมาถึงเรื่องราวสุขภาพของคุณคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะคุณต้องแบ่งเวลาให้ดีช่วงนี้คุณติดซีรีส์ใช่ไหมคะช่วงนี้คุณนอนน้อยใช่ไหมคะช่วงนี้คุณเครียดใช่ไหมคะคุณเคลียร์ตัวเองใหม่คุณคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็รีแลกซ์ให้มากที่สุดช่วงนี้สุขภาพคุณจะดีถ้าคุณทำแบบนี้ฉันว่าได้แต่ถ้าคุณยังดูซีรีส์ดึกนะคะยังเอาความเครียดมารุมมาตุ้มในคุณขาสุขภาพปัญหาในระยะยาวคุณมีอย่างแน่นอนต้องระมัดระวังรีแลกซ์ปล่อยวางและทุกอย่างจะดีค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง